One, two, three, four.
วันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่แถวแถวชลบุรีนะ อยู่บางเสร่ เคบเพียร์คาเฟ่ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท คาเฟ่นี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมเคบบางเสร่นะ อันนี้เป็นโรงแรมนะ เนี่ยตรงที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นล็อบบี้โรงแรม เขาจัดได้เก๋ดีนะ พอเดินผ่านประตูเข้ามาจะเจอหาดทรายโรงแรมเขามีส่วนในพื้นที่ที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีคาเฟ่นะฮะ ตรงที่เห็นอยู่นี้เป็นส่วนของผู้ที่เข้าพัก เนี่ยเขาจะทำป้ายไว้นะฮะ ส่วนคาเฟ่ให้เดินตรงนะฮะ เนี่ยเดินตรงขึ้นไปทางเส้นทางตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักตากอากาศที่เป็นส่วนตัวมากๆนะ ราคาก็หลักหมื่น และวิวสวยนะ ช่วงเวลาน้ำขึ้น เรามาช่วงบ่ายสามโมง เป็นช่วงที่น้ำลดนะ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทก็นำมาเป็นค่าอาหารและเครื่องดื่มในคาเฟ่ คาเฟ่นี้ออกแบบเหมือนสไตล์บาหลีนะ เป็นกระท่อมแต่ว่ารูปทรงแล้วเป็นทรงบาหลี เนี่ยค่ะ ถ้าเรามาในช่วงเวลาที่น้ำขึ้นนะ ที่นี่คงจะเป็นร้านที่สวยอีกที่หนึ่งนะเนี่ย อยู่บางเสร่นะ ชลบุรี ใกล้ๆกทมนะ ขับรถเข้ามาก็ประมาณสองชั่วโมงก็ถึง อยู่ในชุมชนของหมู่บ้านชาวประมงนะ อยู่ประมาณท้ายๆซอยนะคะเมนูเขาก็มีหลากหลายอยู่นะคะ ก็เน้นพวกครัวซอง พวกพิซซ่านะ ก็ราคาก็ร้อยอัพนะคะ ร้อยขึ้นนะ พิซซ่าก็ประมาณสี่ร้อย น้ำก็ร้อยอัพขึ้นนะฮะ ก็ตามราคาตามพื้นที่ตามสภาพของร้านนะคะ เมื่อกี้สั่งชาเขียวไปแก้วหนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะที่วิวเขาสวยมากฮะเนี่ย เนี่ยเป็นจุดชมวิวนะ เป็นนั่งจุดนั่งถ่ายรูป แล้วก็มองเห็นทะเลได้ชัดนะ ถ้าเวลาน้ำขึ้นเนี่ย ที่นี่ต้องเป็นที่ที่สวยจริงๆนะคะเนี่ย เขาบอกน้ำขึ้นเต็มที่ก็ประมาณสองทุ่มนะคะ เราไม่น่าจะอยู่ถึงเวลานั้น ก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ในตอนเวลาบ่ายสามโมง ร้านไม่ได้ใหญ่มาก แต่ที่นั่งเขาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วิวดี ลมดีด้วยนะ ก็โอเคนะคะ ใครที่ชื่นชอบร้านกาแฟบรรยากาศทะเลก็ลองแวะมานะ เคบเพียร์คาเฟ่บางเสร่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ